จากทำงานมา เฮ็ดไว้ให้ก็บ่ถูกใจเขา เขาก็ต้องมาเฮ็ดเอาเอง เขาเลิกงานมา สบายสบายบอกว่าผัดไข่ใส่กะหล่ำว่าซั่น โอ้ พี่ไปหยังน้อ ขอบคุณค่ะ คุณนันพิมพรว่าซั่น พี่ไกสอนบอกว่าขอบคุณนะคะ คุณพี่พิมพรบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณผ่องใสเสมอ ชายอื่นเหมือนแสง มาบอกให้เคยค่ะ คุณสบายก็สวัสดีคุณหนูแดงค่ะ ว่าซั่น สบายก็สวัสดีคุณหนูแดงเด้อค่ะเด้อ คุณหนูแดงก็ เขาไม่ให้ก็จอมขวัญ แต่คนคนนั้นเขาคอยกันกาย น้องยังบอก 3-4 โมงกว่าๆ นี่แหละตกเนาะ ดีอีกอย่างฟ้าไม่ร้องว่าซั่น พี่สอนว่าเนาะ คุณพ่อไปปล่อยๆ ไหมคะ คุณพี่ว่าเนาะ ไม่ตกค่ะ ไม่ตกค่ะ คุณพี่โสภิตก็สวัสดี คุณวันเพ็ญชัยสิทธิ์ สวัสดีจ้า คุณวันเพ็ญ แสงจันทร์ก็เรื่อยๆ บาย หรือจะแกงปลาร้า หรือจะแจ่วปลาร้า ว่าซั่น กินกับต้มหน่อไม้เนาะลูกเนาะ สบายบอกว่าเอาต้มหน่อไม้ นั่นพี่คุณว่าเนาะ คุณลุงนภาก็สวัสดีจ้า เจ้าของห้องจ้า สวัสดีจ้า เจ้าของห้องก็สวัสดีเด้อ คุณลุง ให้กำลังใจกันนะคะ มอก็มาแล้วเนาะค่ะเนาะ โจก็มาแล้วค่ะ ว่าซั่น ขอบคุณค่ะ คุณพี่ ขอบคุณค่ะ ฝนตกไหมคะ ตกจ้ะ ตกแต่บ่ปานใดหรอก ก็พอกับบ่แข็งเปียกดอก เสียง โอ้ย สรรเสริญยกย่อง เจริญขึ้นว่ารื่นคุณ โภคทรัพย์มากล้นให้ไหลหลั่งมา ไกสอนแก เอื้อยตื่นบ่ทัน <laughs> เฮ้ย บ่ได้ว่าดอกพี่ บ่ได้ว่าดอก กับลูกสบายสบาย ว่าซั่น สบายสบายก็สวัสดีแม่ไกสอนจ้า คุณวันเพ็ญก็สวัสดีคุณสบายสบาย ว่าซั่นเนาะ เนาะ พี่ไกสอนตกทั้งวัน ว่าซั่น ทั้งพี่ไกสอนบ่นว่าตกทั้งวันซั่น ข้างนอกตกเมื่อกี้น่ะพี่ ตกวางบ่าย 3 โมงกว่าๆ นี่แหละ เปิดตาไว้นะคะ หนึ่ง อิหยังบุว่าเนาะ เอาข้างตัดผมบ่ลูกออด ว่าซั่น คุณพิมพร ว่าซั่นว่าเนาะ คุณพิมพร ทักทายเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณนะคะ คุณแม่พันนีกดหัวใจให้แล้วเนาะ กินข้าวเย็นกันเนาะว่าซั่น แม่ทำอะไรกินกันเนาะว่าซั่น อันของแม่บ่ได้เฮ็ดง่ายดอกของแม่ <laughs> แดง โอ้ คุณหนูแดงลาวเข้ามาทันอยู่ ก็เข้าไปหาคุณนั่น คุณทองดี แต่ลาวก็เปิดบ้าน แต่ลาวก็บ่ทันได้เช้าเนาะ <laughs> หมู่เฮาอืดอืดยามมื้อเช้า จึงว่าสิเอาเวลาใดไปเฮ็ดเนาะ เวลายังดีด วันเพ็ญก็สวัสดีแสงจันทร์ คุณแสงจันทร์เนาะ คุณโสภิตก็เพื่อนทุกคนเข้าใจกันอยู่ดอกว่าเนาะ ต่างคนก็ต่างอยากได้แต่นาทีนี่แหละเนาะ ขึ้นมาไล่นี่ก็ได้ จังว่าเบิ่งก่อนเด้อ ตัวนั้นกับตัวนี้มันคนละอันนี้กันจ้ะพี่น้องจ้า ได้ 54 ดีคุณนิตยาค่ะ ว่าซั่นว่า วิภาวันก็ตอบกลับ แม่ไกรสอน สวัสดีจ้าแม่ไกรสอน สบายสบายมา และขอสวัสดีด้วยคุณพระธรรมแนะนำช่วย ให้เจ้าร่ำเจ้ารวย คุณสบายก็สวัสดีคุณหนูแดงค่ะ ว่าซั่น สบายก็สวัสดีคุณหนูแดงเด้อค่ะเด้อ คุณหนูแดงก็ เขาไม่ให้กับผู้ใดวะ กับพี่ไกรสอนติ มันบอก บ่มีผู้ใด ดวงใจสองดวงจ้า ว่าซั่นว่า ในดวงใจสองดวงจ้า ว่าซั่นว่า สวัสดี พี่สอนบอกว่าสวัสดี บ้านอยู่ที่ไหน มีแฟนหรือยัง ที่มานั่งกันเรียงราย บอกยายหน่อยเด้อ ยายที่เข้าไปให้กำลังใจเนาะ ให้กำลังใจกันไป ผ่านผ่าน อันนี้เคยประสานตาอ้าย คืนเดือนหงายฟ้ากระจ่าง ตาของนางและอ้ายประทายกันเนาะ เนาะ ให้กำลังใจแม่ <coughs> ดวงใจหายไปอีกหนึ่งดวงแล้ว ผู้ใดดึงไปเนาะ บัดโสภิตก็สวัสดี คุณวันเพ็ญชัยสิทธิ์ สวัสดีจ้า คุณวันเพ็ญ แสงจันทร์ก็ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเนาะ ขอบคุณสามดวงตานะคะ สามดวงตาหวานๆ สามดวงตากับหนึ่งดวงใจ อันหนึ่งบางหัน และขอสวัสดีด้วยคุณพระธรรมแนะนำช่วย ให้เจ้าร่ำเจ้ารวยตายไปแล้วละพี่ เสียงแคนบอกว่าน้องบ่ฮักพี่ ฮักถึงขนาดนี้จะเอาอย่าง สวัสดีค่ะ คุณไกรสอน ว่าซั่น พันนี้ก็สวัสดีพี่บัตร สวัสดีพี่ใกล้จังใดมาจังใดให้ข่าวกันแน่เด้อผ่านไป เปิดเล่นชีพเอาบ่บ่เห็นไรเนาะผ่านเอาไปเนาะ ทำบทของการแสดง นั่งห้องไห้ โอมเราว่าเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันเนาะ ขอบคุณมากๆเลยจ้าขอบคุณมากๆ คือตายส่งบ่ว่าใคร เอ้ยใจเล็กๆเนาะ ใจมากๆนะคะพอดีมาจิบเป็ดอัน มาเจ็บสาดซอยแม่เนาะพอดีพอดีพอดีเลยละพี่จ้า เดือนเพ็ญแลเห็นลูก น้องเปิดประตูบ่เห็นได้มา หรือเปลี่ยนบอลนั่นล่ะเนาะเอ้ย หมู่เข้ามาก็ตั้งไว้เลยดูดูดูนาทีเฮาก็ยังบ่แลนให้อยู่เนาะขอบคุณมากๆนะคะทุกกำลังใจเราเกิดพร้อมกันกับแม่คือเก่าเนาะ อยู่ก็เฮาเอิ้นซื้อลูกเป็นแม่อยู่เด้ <laughs> เพิ่นทั้งพี่เพิ่นเอิ้นซื้อลูกเป็นแม่เนาะเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> เปลี่ยนชื่อให้เพิ่นสองคนนะเด้อแม่ของใจ แก้วกัลยาเพิ่ง เดินทางปลอดภัยนะจ้าเดินทางปลอดภัย เฮาก็จังพ้อกันใหม่เนาะพ้อกันใหม่ คิดถึงแฟน สาวศรีสะเกษ วัดสันกำแพง สวัสดีทักทายเอากันเนาะคุณนั่นคุณลุงนภา เป็นยังไงผ่านหรือยังจ้ะเปิดบ้านไป จ้ะน้องสบายสบายแล้วสวัสดีค่ะว่าท่านสบายสบายบอกว่าผัดหน่อไม้ฝรั่งว่าท่านเนาะ สบายสวัสดีทักทายเอากันเนาะคุณนั่นคุณลุงนภา เป็นยังไงผ่านหรือยังจ้ะเปิดบ้านไป คุณพ่อจรัดคือกันล่ะคุณพ่อจรัดแต่ว่า ในห้องด้วยจ้าว่าสั่น ใจเล็กๆก็สวัสดี ทุกคนในห้องเนาะชวีคุณชวีชิตา ของแม่บ่ได้หายเด้อ ของแม่ลังนั่งแต่งหน้าจนว่าสอเขียนคิ้วหลุดมือ ผู้บ่าวตายไปแล้วละพี่ เสียงแคนบอกว่าน้องบ่ฮักพี่ฮักหนึ่งขนาดนี้จะเอายังไงกำลังใจกรับคือเก่าเนาะค่ะเนาะกำลังใจแม่ยายว่าซั่นว่ากำลังใจ ให้นะยายว่าซั่นว่าขอบใจจ้า ดึกดื่นนครคืนคืนนี้ คนดีน้องพี่ยังไม่นอน คอยค่ะ จ้าขอบใจจากกำลังใจ ขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ มันโทรศัพท์เฮาโดนเนาะนิตยาทองแก้งเนาะนิตยาทองแก้งแม่สอนสวัสดีเด้อจ้าเด้อนิตยา ทักทายกับแม่ไก่สอนเด้อลูกเด้อมันเช้าก็ว่าเฮาว่างเฮาว่างก็บ่มีหมู่เนาะหมู่ก็ขึ้นหลายเด้แต่ว่า เฮาหักบ่มีหมู่เองหมู่เพิ่นหลายแต่หมู่เฮาบ่มียามมื้อเช้าน่ะเนาะ คลิปเนาะค่ะเนาะถ่ายคลิปไปก็ส่งไป จ้ะ คุณ AI ถม